เป็นข่าวเศร้าของสองพี่น้องพิชญ์ กาไชยและฤทธิ์ กาไชยนะคะกับการสูญเสียคุณพ่อ “สถิตย์พร กาไชย ซึ่งพิชญ์นั้นได้โพสต์ภาพครอบครัว พร้อมใส่ข้อความสุดอาลัยว่า Rest in peace dad, see you on the other side, love you dad ซึ่งแปลว่าหลับให้สบายนะพ่อแล้วเจอกันใหม่รักพ่อนะ ในขณะที่ทางฤทธิ์ซึ่งเป็นพี่ชายนะคะก็โพสต์เช่นเดียวกัน สุดอาลัยรักบิดาหลับให้สบายต้นแบบฉบับของฉัน ทั้งยังบอกด้วยว่ารักของเราจะอยู่กับพ่อตลอดไป Rest in peace my role model leave your body here back to Mother Earth Take your soul above and rest in peace forever. Our love will be with you forever.
ท่ามกลางเพื่อนคนบันเทิงที่ร่วมแสดงความเสียใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอปอล์ ปณิสรา ใบเฟิร์น พัสกร ทอมอิสรา ดิวอริสรา วีเจจ๋า เป้อารักษ์ เป๊กเปรมมนัส นิวนภัสสร แจมชรัฐา พี่สาวฝาแฝดเนย นิวเคลียร์หรรษา อุ้มลักขณา แจม นิวจิ๋ว แยมมัธิราเป็นต้นครับ กำหนดสวดพระอภิธรรมคุณพ่อก็จะมีณวัดเทพศิรินทร์ศาลาสอง โดยเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ว่าในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมวันแรกนี้จะมีพิธีรดน้ำศพ และสวดพระอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมข่าวของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวกาชัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ